มีคนเขามาแซวบอกว่าพี่หนูเสี่ยหนูนายกหนูเนี่ยนอนฝัน ส่วนธนาธรเนี่ยเพ้อฝันเขาว่ากันอย่างนั้น <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นครับมันประจวบเหมาะกันพอดีครับวันนี้ทั้งสองคนออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาพูดนะครับก็คือกรณีของนายกพี่หนูเสี่ยหนูของผมเนี่ย แกก็ออกมาให้สัมภาษณ์แกบอกว่าเมื่อคืนแกฝันว่าประชาชนจะไว้ใจแกเลือกพรรคภูมิใจไทยเลือกแกให้เป็นนายกรัฐมนตรี แกบอกว่าถล่มทลายคนทั้งประเทศแกใช้คำนี้นะคนไทยแกใช้คำว่าคนไทยจะให้โอกาสแกเป็นนายกแกฝันเมื่อคืนแกนอนฝันส่วนธนาธรนะครับออกมาลดโชว์ครับในกิจกรรมของพรรคประชาชนพรรคส้มเขาคุณธนาธรเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณเบอร์หนึ่งของพรรคส้มแกก็ออกมาโชว์เมกะโปรเจกต์ของพรรคส้ม บอกว่าประเทศไทยควรจะต้องมีเมกะโปรเจกต์ถ้าพูดถึงเมกะโปรเจกต์ก็ต้องแม่พรรคส้มขอโอกาสขอเงินมาบริหาร 6.3 แสนล้านบาทใช้เวลา8 ปี แกบอกจัดเต็มให้ทุกด้านประเทศไทยมันต้องมีเมกะโปรเจกต์เนี่ยต้องส้มขอเสนอแกพูดอย่างนี้คนก็มาแซวอย่างที่บอกนั่นนะครับพี่หนูเสี่ยหนูนอนฝันส่วนธนาธรเพ้อฝันเขาว่ากันอย่างนั้น <laughs> เอาไม่ว่ากันละครับทุกคนมีสิทธิ์ฝันแหละนะ